แสงพระอาทิตย์ยามเช้าสวยๆ นี่เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนที่เรือนจำดอนกุล ขอตัวนอนก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ทุกๆคน เช้าวันใหม่ที่สดใส อากาศสดชื่นมากครับ
เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ สวย โหพระอาทิตย์ขึ้น อยากเป็นเจ้าของที่นี่อะสกาย
โอ้โห สวยมาก พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับเพื่อนๆ แสงพระอาทิตย์ยามเช้าสวยๆ จุดนี้น่าถ่ายภาพมากเลยครับ แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะครับ มันมีอีกหลายจุดเลย เสน่ห์อีกจุดคือทุ่งนาที่กำลังออกรวงเขียวชอุ่ม รอให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัส
เออแต่แต่พี่ก็ไม่รู้เอาไปไว้ไหน พี่ก็ไม่รู้เอา
หิวกันยังครับ ถ้าหิวแล้วตามพี่ก้ามาครับ
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แต่ร้านนี้ต้องจ่ายต้องจ่ายแน่หรือว่าไม่รู้
อร่อยมากเลยครับ
มันเป็นผลไม้ไฟเหรอ มันเป็นบัว ที่ไหนดีนะ
ชอปเปอร์อยากไป
ไปทางนู้นบ้างไหม
เออทางนู้น
น้องลืม ตู้เย็นโอนตินหมดโอน นี่เป็นบรรยากาศดีๆนะครับ ของพี่ก้าที่มาเที่ยวมาพักที่รีสอร์ทเรือนจำดอนกุล ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเนี่ยมาได้นะครับที่ อำเภอท่าศาลานะครับ คือได้ทั้งนอนได้ทั้งกินได้ทั้งแบบอร่อยมากแล้วก็วิ่งเล่น ถ้าใครอยากมามาได้นะครับ ขอบอกว่า เยี่ยม และคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้พี่ก้าพาไปไหนอีก ก็อย่าลืมบอกพี่ก้าด้วยนะ ไม่ได้กลับมาตายกันเนี่ย ตายเลยอ่ะ อยากกินไม่เอาไม่เอา ตามไม่ทัน
Family Time by สามต้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ